โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ทุกคนก็อย่าลืมก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ด้วยแล้วกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตาม Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเฮียไปแชร์ไว้ในกลุ่มแล้วก็จะมีเพื่อนๆเอาเกมมาแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันก็จะบอกกันนะว่าช่วงเวลานั้นเกมไหนกำลังมานะคนหรือว่าเกมไหนไม่มาเกมไหน ไม่ปังเกมไหนไม่น่าเล่นเราก็จะแชร์ กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเสี่ยงในการปั่นสล็อตของเกมนั้นนะทุกคน ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมกลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนมาวันนี้อยู่กับอาแปะกระทุน 20,000 อีกเช่นเคยจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปเลยดอกแรกดอก 5,000 ขอเล่นไม้หนักสักหน่อยละกันช่วง เล่นไม้หนักไปรอบนึงแล้วก็รู้สึกว่าได้มาขออีกสักรอบละกัน ไป โอเคสวยเพื่อน อีกสักทีเถอะนะน้องนางแก้มแดงโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนน้องนางแก้มแดง อุ้ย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 มาถึงเองก็กินเฮียเลย ข้างบนเริ่มมีปัญหากับเฮียวะ ข้างบนมามีปัญหากับเฮียหรือเปล่าวะ กดเป็นจังหวะไปปั๊บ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 อ๋อลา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  ปั๊บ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 โอเคสวยไปปั๊บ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 หน่วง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 แล้วโอ้ย ไม่ดีแล้วทุกคนอ่ะ หมุนเอารายจ่ายหน่อยแต่จริงๆก็ไม่ต้องควรหมุน เอาไงดีว่าทุกคน เกมเร็วป่ะนี่ อย่าเพิ่งเกมเร็วเลยนะแปะขอร้องละ รู้สึกว่าช่วงนี้แปะก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเป็นบางคราวนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบเข้าไปว่าวทุกคน ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหน่วงขนาดนี้โอ้ย อย่าไปกลัวสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าไปกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น รอดละกู12 คูณ 4 let's go อุ้ย หัวใจจะวายทุกคน ดอกแรกจ่ายคอยดีใจคอยโล่งใจน้อยแต่ก็ไม่ได้การันตีจ่าย 100% ตลอดนะ อ่ะเอแถวแรกมา เนี่ยแหละเนี่ยแหละอย่ากลัวอย่างนี้แหละนี่แหละสิ่งที่กลัวมาแล้ว เนี่ยแปะมันชอบมาเข้ามาว่าวนะทุกคนช่วงเนี้ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ดูเขาทำไม้ 5,000โอ้โหซองแดงอย่าได้หวังหัวสิงโตแม่งขั้นไว้แล้วแล้วซอง ดูดิดูไอ้แปะเขาทำดีทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะช่วงนี้นะมันชอบเข้ามาว่าวทุกคน ให้เล่นก็เข้ามาว่าวเนี่ยโอ้โหขาดทุนย่อยยับ12 คูณ 14ก็เล่นไม่ได้ด้วยวันนี้โอ้ยแล้วก็หมุนยากนะแต่ละดอกเนี่ย ไม่ได้หมุนกันง่ายๆนะทุกคนนะ โอ้ยมันชอบมาว่าวแท้เนาะเฮียละอย่างเซ็งเลยวะทุกคน อ๋อหน่วงด้วยอ่ะ ไม่กดไม่ย้ำอะไรทั้งสิ้นปล่อยเซอร์ทุกคน ปล่อยซึมเขาเรียกว่าปล่อยซึม ปล่อยซึม อึ๊บ ไป ปล่อยซึมไม่ดีปล่อยซึม เขาเรียกว่าปล่อยซึมเขาเรียกว่าปล่อยซึม ปล่อยซึมก็ตกดำไป แปะเล่นยากว่ะทุกคน โอ้ยคือมาเล่นยากแต่ว่าแปะทุกคนเอ้ย เล่นยากแบบเล่นยากจัดเลย เข้าไปก็ไม่ยอมจ่ายนะทุกคนนะ หรือว่าเฮียมาอัดมันหนักจัดวะมันเลยกลัวเฮียซะละ โอ้ยมึงจะตกดำให้กูเลยมันก็ใจร้ายใจดำไส้ไม้ไส้ละกรรมเกิน ก็จะใจไม้ไส้ละกรรมเกิน อย่าใจดำได้ไหม ไอ้คนใจดำ ไป โอ้หน่วงอย่างนี้รอดไหมไม่รอดรอดก็เฮียแล้วครับ โอ้ยชีวิต โดนไอ้แปะอย่างเดียวเลยโอ้ย ไอ้เจ๊คือไอ้คนใจดำเสกดำให้กูรัวๆโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มวาไปเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่ายพีจีทุกคนโอ้ยใจดำซะเหลือเกินช่วงเวลาเช้าๆงี้แปะใจดำแท้ว่าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ด้วยแล้วกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่วัยรุ่นมึงเจอกับกูอีกทีตอนเย็นไอ้แปะ